ครับ ครับสวัสดีครับทุกคนนะครับ วันนี้ก็เป็นอีกเคสหนึ่งนะครับที่เรามาดูนะครับของพี่เขานะครับ ก็ไม่สามารถที่จะสร้างรายได้ได้นะครับ จะเห็นได้ว่าในส่วนของโหมดด้านล่างนี่ไม่มีนะครับ โหมดสำหรับสร้างรายได้นะครับ ก็คือด้านล่างไม่มีนะครับ แต่ว่าทีนี้ก็เลยแนะนำแกนะครับ ให้ไปสร้างเพจนะครับของตัวเองได้เลยนะครับ หลักการของสร้างเพจนะครับ ก็ไปดูที่ ด้านบนนะครับ ขวาสุดด้านบนนะครับ ก็จะมี 3 ขีดด้านบนนะครับ ก็เอามือติ๊กเข้าไปนะครับ ติ๊กเข้าไปนะครับ หน้าก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็จะมีคำว่าเพจนะครับ ตัวนี้ถ้าจะสร้างเพจก็ ใช้มือแตะได้เลยนะครับ แตะเข้าไป นะครับ แล้วก็มาที่มุมด้านซ้ายสุดด้านบนนะครับ ก็จะเขียนว่าสร้างนะครับ ก็ติ๊กที่สร้างเข้าไป หลังจากนั้นนะครับ ก็จะขึ้นในส่วนของโปรไฟล์ เขาบอกว่า เริ่มกันเลยนะครับ เนี่ยนะครับ เริ่มกันเลย เราก็สามารถที่จะมือนะครับ ติ๊กเข้าไปแล้วก็ใส่รูปภาพเราแล้วก็ ใส่ชื่อเรานะครับ อันนี้ก็เป็นการสร้างเพจ เพื่อเพิ่มรายได้จาก Facebook Reel นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ